ความสนใจของเหมียวน้อย เราเดี๋ยวเราลองดูกันนะว่า เนี่ย เอ่อ ช่วงนี้เป็นอากาศหนาวมากๆเลย แล้วน้องก็เพิ่ง เหมียวน้อยก็เพิ่งตื่นนอนได้สักพัก คุณแต้ม คุณแต้มสนใจแม่หน่อยค่ะ โอ้ยเนี่ย คุณสว่าง ก็คือพอตื่นแล้ว เอ่อ โดยธรรมชาติแมวนะ เขาจะแบบบิดไป บิดมา บิดมา บิดไป ดมตรวจสอบพื้นที่ เนี่ย บิดขี้เกียจ โอ้ย ประมาณนี้ กว่าที่จะแบบ เอ่อ ตื่นตัวแล้วก็วิ่งเล่นอะไร เขาจะตรวจสอบพื้นที่ ตรวจสอบสถานที่ ตรวจสอบความเป็นอยู่ หลัง ว้าว นั่งเก้าอี้น่ารักหาว อ้าว อ้าว ไม่ทัน คุณแต้มทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูก ขอแต่งตัวก่อน อะไรไม่ว่าสวยไว้ก่อนคนเนี้ย น้องคุณแต้มเนี่ยนะ เขามีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะ เราก็จะเรียกแบบขำๆอ่ะ อ๋อ ตอนแรกก็ ตั้งชื่อมาที่เวลาไปหาหมออะไรไปหาคุณหมอที่ชื่อหาคุณหมออะไรเงี้ย ก็จะแบบชื่อคุณแต้มนะ แต่เวลาอยู่บ้านบางทีเราเขาดื้อมากนะ เราก็เลยจะเรียกเขาว่า เด็กดื้ออะไรประมาณนี้แหละ แต่โดยธรรมชาติแล้วอะแมวต้องดื้อต้องซนทุกตัวนะ เอ่อแมวของใครไม่ดื้อไม่ซนไม่ใช่แมวแล้ว ว้าว แค่กำลังแต่งตัวอยู่นะ มีผีเสื้อบินผ่านอาหารฟับเลยใช่นะ เออเราก็ไม่รู้อะว่าเวลาขึ้นไลฟ์ก็ ตรงบริเวณนี้คือไกลจากสัญญาณเอ่อ อาจจะมีสัญญาณหลุดหลุดบ้างหรือภาพหรือเสียงหรืออะไรไม่ชัดเจนต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะ ส่วนมากเราจะมา อืม เดี๋ยวแอบไปดู อู้ยกำลังดูแลความเรียบร้อยของตัวเองเนี่ยดู เข้าห้องน้องห้องน้ำ ใครกำลังทานข้าวทานอาหารอยู่ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจให้ไม่สุภาพนะ แต่อยากให้เห็นชีวิตน้องจริงๆว่า เออ น้องดูแลตัวเองแบบนี้ บางทีก็ทำเลอะเทอะบ้างนะเนี่ย เลอะเทอะ ก็ต้องมีบ้างอ่ะ นี่เขาชื่อคุณสวัสด เวลาที่ไปหาหมอนะ เราจะเรียกคุณสวัสดโดยทั่วไปก็เรียกคุณสวัสดแต่เวลาแม่โมโห และโมโหและ อ้าว หรือว่าขำๆ เวลาเขากินข้าวอิ่มท้องเขาเนี่ยจะป่องๆนะ เราก็จะเรียกเขาว่าเด็กอ้วน เนี่ย มีเด็กดื้อกับเด็กอ้วนนะ ชื่อเล่นนะแบบประมาณเนี้ย เหมือนที่เรา เป็นคนใช่ไหม มีชื่อจริง แล้วก็จะมีชื่อเล่นด้วย ว้า อ่ะ มาดู น้องเหมียวแต่งตัว เอาดูขา ดูขา จริงจังมาก จริงจังกับการแต่งตัวครั้งนี้มาก เอ่อ โดยส่วนตัวน้องเหมียวตัวเนี้ยนะ น้องจะดื้อมากเลย ที่เราบอกว่าเป็นเด็กดื้อ แต่ในการดื้อก็จริง แต่ว่าน้องจะเป็นแมวที่รักสะอาด แล้วก็จะแต่งตัวแบบ แบบวันละหลายๆครั้งเลยเนี่ย แต่คุณสวัสดไม่ค่อยแต่งตัว แต่งตัวน้อยมาก แค่เวลาไปเหยียบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำความสะอาด แต่ว่าโดยทั่วไปคุณสวัสดจะไม่แต่งตัว แต่เขาสวยอยู่แล้วเนี่ย เขาสวยสวย เนี่ย เขาสวย beautiful ไปไหนนะ ไปไหน หนีไปแล้ว <laughs> แวบแวบ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ตรงนี้เป็นสถานที่โปรดของน้อง เนี่ย เราจะเอาไว้ให้น้องเล่นนะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า บ้านเน่า คือน้องอะอยู่ตะกร้าใบเนี้ยเนี่ย คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้น้องอยู่ที่ที่ไม่สะอาดหรือไม่สวยนะ แต่มันเป็นความรักความชอบของที่น้องเหมียวชอบนะ แล้วเนี่ยเราจะเรียกตะกร้านี้ว่าหมาเน่าอะไรประมาณเนี้ย ตะกร้าเน่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วน้องก็จะชอบนอนที่นี่มาก นอนเล่นหยอกล้อกัน เดี๋ยวไปดูคุณสวัสดิ์แต่งตัว อ่า นี่ คุณสวัสดิ์ก็แต่งตัว ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดนะ เพิ่งตื่นนอน ช่วงนี้หน้าหนาว ถึงว่าแดดจะออกแล้วนะ แต่ว่า นี่ แต่งตัวทั้งสองเลย ดูแลตัวเอง <laughs> ช่วงนี้เราไม่เคยอาบน้ำให้น้องเลยนะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเราจะอาบให้บ้าง แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่เราแค่มีการลูบเนื้อลูบตัว แล้วก็ ล้างที่เท้าทุกวันเวลาออกไปเล่นข้างนอก ที่เท้าล้าง เพราะว่าน้องจะได้ชินต่อการ อ่า เขาเรียกว่าเวลาที่โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องจะได้ชิน ถ้าไม่โดนน้ำเลย ไม่เปิดน้ำให้เห็นเลย จะอาบน้ำไม่ได้ เนี่ยตัวน้องเนี่ยดูขนเนี่ย เปลี่ยนสีเลยนะ จากขนสีขาวเป็นสีครีม เหตุผลก็คือแม่จ๋าไม่เคยอาบน้ำให้เลย จ๊ะเอ ทักทายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ นี่ ส่วนจุดนี้นะ เป็นสถานที่โปรดของน้อง จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย ข้างล่าง ข้างล่างของ เอ่อ เข่งใบนี้นะ เราก็จะใส่ ไอ้กระถางใบเนี้ย เข่งใบเนี้ย เราก็จะใส่เป็นก้อนหินนะ เพราะว่าสาเหตุที่ใส่เป็นก้อนหิน ก้อนหินคือไม่ทำลาย เอ่อ ไม่มีกลิ่น ไม่อะไร ก็คือสะอาดอยู่ตลอดเวลา แล้วที่ใส่อะ เพราะว่าอย่างน้องเหมียวน้อยของเราเนี่ย เอ่อ ทั้งสองอะมีน้ำหนัก สองกิโลกับสี่ขีด แล้วก็ สองกิโลกับห้าขีด ตัวนี้ สองกิโลสี่ ตัวนู้น สองกิโลห้า แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาหิน อ่ะถ้าสมมตินะว่าถ้าเราไม่เอาหินใส่ไปในกระถางเนี่ย น้องเนี่ยนะจะทำกองฟางเนี่ยตกและกระเด็นกระดอนอะไรไปก็ทำให้ก็คือบ้านสกปรกเลอะเทอะ ในที่สุดเราเองอ่ะผู้ดูแล แม่จ๋าคนเนี้ยก็ต้องมา ทำความสะอาดก็เลยตัดสินใจว่าเอาหินน่ะ มาใส่ในก้นกระถางก้นเข่ง ก็จะทำให้มีน้ำหนักแล้วน้องก็จะไม่ ทำอะไรเลอะเทอะนะ หลักๆก็เลย แบบนี้ วันนี้อดดูน้องวิ่งเล่นนะเพราะว่า น่าจะอากาศเย็นนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อเขาเหมือนเอ่ออารมณ์แบบอยาก ดูแลกันและกันแล้วก็ ไม่ไปวิ่งเล่นที่ไหนเลย ปกติไม่เคยนะปกติแล้วมาถึงบริเวณจุดเนี้ยนะจุดนี้เป็นที่สถานที่วิ่งเล่นของเขาเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มีสิ่ง เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมาะสมต่อการใช้ชีวิตต่อการเรียนรู้ของน้องเหมียวน่ะ ถ้ามาถึงอ่ะเขาจะไม่เคยหยุดนิ่งอ่ะแล้วก็จะ วิ่งเล่นแล้วไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะโคมคามโคมคามประมาณนี้เลยแต่วันนี้อารมณ์ไหนนะ นั่งแต่งเนื้อแต่งตัวให้กันและกันอยู่นั่น เพื่อนๆลองดูว่า คุณแต้ม หรือว่าเด็กดื้อของเรา เนี่ย น่ารักกว่าหรือว่าคุณสวัสดิ์หรือว่าหรือว่าเด็กอ้วนของเรา ใครน่ารักกว่ากันลองลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าใครน่ารักกว่ากันอุปนิสัยทั้งสองไม่เหมือนกันอยู่แล้วที่เราบอกจากไลฟ์ที่แล้วอ่ะนี่คุณแต้มนี่เออคุณสวัสดิ์นี่คุณสวัสดิ์นี่ไม่เอาใครเลยยกเว้นพ่อแม่คนที่เลี้ยง ส่วนคุณแต้ม friendly ค่ะ หนูเป็นนางสาวไทยหนูรักทุกคนค่ะเนี่ย รักทุกคนเลยจริงๆแล้วก็ใครเล่นด้วยกับน้องได้หมดนะเราไว้ใจได้ไม่กัดไม่ข่วนไม่ทำร้ายเขาแต่คุณสวัสดิ์ไม่ได้เราไม่กล้าให้ใครมาใกล้เลยเพราะว่า ไม่มั่นใจกับความปลอดภัยของคนอื่นนะไม่ใช่ของลูกเรานะเพราะว่าลูกเรานี่มันดูจะร้ายแล้วก็ เวลามองคนอื่นอย่างนี้ตาโต มากเลยโตโตโตแล้วถ้าไม่พอใจนี่คือหันหน้าหนีอย่างเดียวค่ะ ก็ไม่ไม่สนใจใครเลย วันนี้ วันนี้เป็นภาพ เอ่อ นิ่งๆนะ สาวๆแต่งตัวกัน เอ่อ ใน ในความสนใจของน้องเหมียวแต่ละวันน่ะไม่เหมือนกันนะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมออกไปเล่นนอกพื้นที่ แต่ช่วงไปเล่นนอกพื้นที่เนี่ย เอ่อ ในพงหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถทำร้ายได้ เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าถ้า ถ้าเป็นคลิปวิดีโอธรรมดาทำได้ แต่ขึ้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะว่า หนึ่ง เราต้องเฝ้าน้องอ่ะ สอง มีสุนัขอะไรมา อาจจะทำร้ายน้องได้ ก็คือจะไม่ ไม่ ไม่ปล่อย เพราะว่าในการทำขึ้น Liveสดอย่างเงี้ย เราจะต้องมาถือกล้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ทิ้งกล้องไม่ได้ แล้วบางอย่าง อ่า ไม่สุภาพหรือใครมาเข้ามายุ่งเกี่ยวทักทายหรือมาหยอกล้อ บางครั้งหลายๆคน น้องก็วิ่งหนี หนีแบบหนีสุดเลยแล้วหาไม่เจอ น้องเหมียวก็วิ่งหนี วันนี้อากาศเย็นนี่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  ไม่ใช่แบตเตอรี่หมดธรรมดานะจ๊ะ ใช้คำว่านอนเลยดูตา ดูตา ในตาหวานฉ่ำ อ่า หนวดที่ทุกคนเห็นนะ เนี่ย หนวดที่ทุกคนเห็นเนี่ย เพิ่ง เพิ่ง อ่า เกิดขึ้นมาใหม่นะ ก่อนหน้านี้น้องปีน ปีนหลายสถานที่แล้วก็มันขูด หนวดนี่ขาดหมดเลยนะ เอ่อ ยืนยันว่าหนวดของแมวของงอกออกมาใหม่ได้นะ ดูดู รักกัน รักกัน <laughs> เอ้ย รักกันเสมอ เอ่อ การที่เราเลี้ยงน้องเหมียวด้วยกันเนี่ย ข้อดีก็คือเขาจะดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะรักกันมากๆเลยนะ ไม่มีใครที่แบบว่าหายไปแล้วอีก อีก อีก อีกตัวหนึ่งจะไม่ตามหานะ เอ่อ ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรเลย เพราะน้องเหมียวไม่เคลื่อนไหวนะ ก็เราก็แค่ให้ดูชีวิตน้องว่าน้องอยู่ยังไงอะไร เนี่ยเราก็จะขึ้นไลฟ์เกือบทุกวันนะ เพราะว่าถ้ามีเวลานะ แต่ว่าเวลานี้เราฟิกไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งคนเราอ่ะมีภารกิจการงานที่แตกต่างกันไป อาจจะว่างตอนนี้ อาจจะว่างตอนนู้น คือถ้าว่างตอนไหนอ่ะเราก็จะมาขึ้นไลฟ์ให้ทุกคนดูชีวิตน้องเหมียว แต่มีทุกวันนะ มีทุกวันเลยจริงๆ เราเองก็รักและเอ็นดูน้องมาก ถ้าใครเลี้ยงอ่ะ น้องเหมียวแล้วอ่ะจะรู้ว่าอืม เราจะแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันเพราะว่าแมวเขาก็รักเรานะเราก็จะรักแมวนะ เอ็นดูแมวนะ แล้วเขาจะเรียนรู้พฤติกรรมเอ่อ เราด้วยและเราก็จะต้องเรียนรู้พฤติกรรมเขาด้วยเพราะว่าเราก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่แบบไม่โมโหอ่ะ เพราะว่าแมวอ่ะเป็นเด็กดื้อนะถ้าเกิดสมมติว่า เราไม่เรียนรู้ พฤติกรรมซึ่งกันและกันเนี่ยอืมมีโมโหได้แน่อย่างเมื่อคืนเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยแต่มันเป็นเวลากลางคืนน่ะ เราก็ไม่สามารถจะถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์หรืออะไรได้เพราะว่ามันมืดตึ๊บ แต่น้องรื้อของทั้งบ้านน่ะ เขาไม่ได้นอนที่โล่งตรงนี้นะเพราะว่าเราจะให้ไปนอนอีกที่หนึ่ง บ้านเดียวกับที่เรานอนเลยอะ แต่ว่าน้องอ่าเรานอนในห้องแต่น้องนอนอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องขนหลุด แล้วเราก็สุขภาพไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ให้มานอนด้วยกันนะแต่น้องก็มีห้องนอนส่วนตัวด้วยนะเดี๋ยววันหน้าจะ อ่าไลฟ์แล้วก็หรือว่าทำคลิปให้ดูว่าห้องนอนส่วนตัวของน้องเหมียวเป็นยังไง มีม่านปิดเล็กๆเป็นห้องนอนส่วนตัวเขาก็มีความสุข อ่าน้องเหมียวที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยเนี่ยทั้งคุณสวัสดิ์และคุณแต้มเนี่ยเขาอยู่กับเราอย่างมีความสุขนะ น้องเหมียวนี่คืออ่าเราไม่ได้ ซื้อหามานะเราขอเขามา ขอตั้งแต่น้อง เอ่อ แม่ของน้องอะตั้งท้องเลยแล้วก็ไปขอเขาไว้ นั่นแหละแล้วก็ได้มาแต่ว่าเอ่อ เราไม่ได้เห็นน้อง ตั้งแต่แรกคลอดเราเห็นน้องประมาณหนึ่งเดือน ก็ประมาณนั้นแล้วเราก็เอามาเลี้ยงแต่ตัวเล็กมาก ไม่ถึงหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนอะไรประมาณเนี้ยแต่ตัวเล็กมาก ละตั้งแต่เลี้ยงน้องมาก็คือน้องป่วยเข้าโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย ก็คือตัวละหนึ่งครั้งแต่ว่าน้องได้รับ วัคซีนใดๆเนี่ยครบนะครบทุกอย่าง อย่างที่คุณหมอจะจัดหาให้แล้วก็เลี้ยงดูน้องอย่างดีแต่แต่ใช้คำว่าแต่นะ แต่เลี้ยงแบบบ้านๆแบบธรรมชาติเพราะว่าถ้าวันหนึ่งอะ โอเคถ้าไม่มีเราอะไรประมาณเนี้ย แล้วน้องต้องไปอยู่กับที่อื่นน่ะ น้องจะได้อยู่ได้เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบผู้ดิบผู้ดีเกินไปมี แล้วน้องจะไปอยู่กับคนอื่นยากก็เลยต้องเลี้ยงแบบบ้านๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูคุณยายสวัสดิ์นั่งหลับอีกแล้วอะค่ะ บอกว่าคุณแม่จ๋า พูดอะไรนะเนี่ยไอ้หนูรำคาญจริงเลยอะคนแมวจะหลับจะนอนน่ะแม่จ๋าพูดอยู่นั่นแหละ จิ้วเมื่อไหร่แม่จ๋าจะไป โอ้ยไม่ไหว รำคาญ รำคาญแม่จ๋าจริง <laughs> วันนี้ก็ขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าเหมียวน้อยรำคาญแม่จ๋าแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกัน เออไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ